ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สายการบิน Cyber Police Airlines ทุกท่านจะได้รับความปลอดภัยด้านอาชญากรรมออนไลน์จากเที่ยวบินนี้ค่ะ Attention please. Please be aware of the fake tourist website by CCIB Police. สำรองที่พักผ่านช่องทางที่เป็นทางการหรือน่าเชื่อถือ สวัสดีค่ะ เช็คให้ชัวร์ก่อนโอนเงินทุกครั้ง อย่าลืมตรวจสอบเบอร์จากแหล่งอื่น และโทรเช็คว่าเป็นที่พักที่ท่านต้องการจริงหรือไม่
No!
ให้ Cyber Check อยู่เคียงข้างคุณ ตรวจสอบ URL เบอร์โทรบัญชีม้า และสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากภัยไซเบอร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เว็บไซต์นี้เป็นเว็บของมิจฉาชีพ อย่าหลงเชื่อ